โจรปล้นซูเปอร์ที่ญี่ปุ่นถูกพนักงานจับด้วยความใจเย็น นี่มันคุณซากาโมโตะชัดๆเลย เรื่องราวนี้แชร์บนเว็บ Reddit เมื่อพนักงานซูเปอร์มาร์เก็ตที่ญี่ปุ่น ถูกคนร้ายใช้อาวุธบุกปล้น แต่แก้สถานการณ์นี้ด้วยความใจเย็น แถมช่วยตำรวจจับแบบอยู่หมัด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนธันวาที่ผ่านมา คือวันนั้นน่ะมัตสึบาระริคุชิอายุ ยี่สิบสี่ กำลังทำงานในซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งในเมืองคาโกชิมะแต่จู่ๆก็มีโจรบุกเข้ามาปล้นร้านค้า แต่มัตสึบาระเนี่ยไม่ได้ตื่นตระหนกแถมยังถามโจรรายนั้นอีกว่า คุณกำลังจะปล้นร้านนี้เหรอครับ ด้านโจรก็เรียกเงินตามที่ต้องการ ส่วนมัตสึบาระก็ยังถามกลับอีกว่า รับถุงไหมครับ และยื่นถุงที่มีเงินจำนวน สองแสน เยน หรือประมาณ สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท มัตสึบาระก็ใช้จังหวะที่โจรกำลังจะหลบหนี เข้าปลดอาวุธ และจับโจรกดลงพื้นเป็นเวลาถึง ยี่สิบ นาที ก่อนที่ตำรวจจะพาโจรคนนี้ไปดำเนินคดีต่อ มัตสึบาระได้รับเสียงชื่นชม มัตสึบาระได้รับเสียงชื่นชมอย่างกว้างขวาง และล่าสุดเขาได้ขึ้นรับประกาศนียบัตรยกย่องความกล้าหาญเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย พอฟังเรื่องราวที่ว่ามาเนี่ย ก็ทำให้นึกถึงคุณซากาโมโตะในซากาโมโตะเดย์เลยแฮะ